สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรา Jurassic World the Game ตามที่น้องคนหนึ่งเขาสั่งมา ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เก็บเหรียญก่อน โอ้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 เจ๊โอ้ เกมคือในปัญหาไม่ค่อยอัด Jurassic World the Game มีแค่ปัญหาเดียว เกมเด้ง เหมือนเกม Roblox แบบ Cloud Simulator ที่ผมเด้งแล้วมันเด้งอีก ผมเลยตั้งชื่อมันว่า จำลองการเป็นมนุษย์หมาป่าเกมเด้ง นั่นแหละ เดี๋ยวออกก่อน อู้ ทำไม quest มันเสร็จเร็วจังแป๊บหนึ่ง โอเค แนวทำ quest เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ อันนี้คือมันได้ปลดล็อกตัวใหม่หรือเก่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมจำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ตอนนี้ผมมีแบงค์เยอะมากตั้ง253จะเอาแบงค์ไปทำอะไรอีก ผมคนรวย อันนี้ยังไม่ได้อันนี้นะ นี่ อัปเกรดต้องใช้เลเวล 10 ตอนนี้ผมก็รอเนื้อก่อน แต่ผมหาไดโนเสาร์ที่พอจะอัพร่างได้นะ นี่ตัวนี้ละกัน ตัวนี้บอกเลยว่าโหดสุด <laughs> ก็ไม่ถึงโหดสุดหรอกแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่โหดสุดในเกมนะ โหดสุดในแก๊งผมอะ อันนี้อู้ชาย4,000โอ้ โอ้ my god กินเยอะมาก โอเค อัพตันแล้ว มันกินเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาได้แล้วเหรอ ชึบ โอเค ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้วิวัฒนาการร่างมันเลย โอเค เมื่อกี้นึกว่าวิวัฒนาการไดโนเสาร์จากไดโนเสาร์ให้กลายเป็นฝุ่น โอเค นี่40ยังไง40 DNA ครั้งเดียวได้ ได้แล้ว เย่ ร่างต่อไป ไหนดูการเปลี่ยนแปลงของมันหน่อยสิ ร่างแรก ร่างสอง เปลี่ยนแปลงแค่สีอัปเกรด ได้แค่ครั้งเดียว <laughs> ได้แค่ครั้งเดียว ต่อสู้ อันนี้ผมปลดล็อกเป็น ผมปลดล็อกเลเวล8นะ ก็คือนี่ อันนี้เลยเป็นการแข่งเพื่อ เอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเห็นอะไรแวบๆ ออกก่อน ออกออกออก นี่ นี่เอาอันนี้ก่อน ใกล้จะ level up แล้ว ไม่ค่อยได้ นี่ไงผมนึกว่ามันจะหมดไปแล้ว โอเค นี่มันจะมีการแข่งขันเอาอันนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แข่งขันสิ มันจะเรียกว่า สู้กับ ยังไงอะ สู้กับ mod นะ สู้กับ mod เพื่อชิงเอา เอ้ย แป๊บหนึ่ง เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ เหมือนว่าเราจะต้องใช้กินพืชสองตัวเอาตัวนี้ไป กินพืชผมมีไม่ค่อยเยอะนะ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวกินเนื้อ กินพืชเอาสองตัวแล้วก็นกเอาหนึ่งตัว กินพืชเอาตัวไหนดี งั้นเอาตัวนี้ แล้วก็ธาตุนกหนึ่งตัว นี่ สู้เลย เกมนี้ไม่ค่อยมีโฆษณานะ ก็คือผมเห็นคนอื่นเล่นแล้วมันไม่มีโฆษณา ผมเล่นมันก็ไม่มีนะจำอะไรไม่ค่อยได้มาสู้แล้ว ผมว่าขั้นตอนแรกมันต้องชาร์จก่อน ไม่ใช่ฝ่ายตูนะ ไม่ใช่ฝ่ายศัตรูแต่มันคือฝ่ายเรา อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่เพื่อชนะธาตุนี่เรามีอยู่3ครั้ง นี่ธาตุนก อุ้ยแค่2ครั้งมันก็ไป2ครั้งก็ไปอโช <laughs> ถ้าไม่มีอโชมันจะยังไง ไม่รู้ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมีนะ หรือว่าไม่มี แต่หน้าตาคล้ายมากเลย ธาตุนก มัน damage แต่เราต้องใช้ตัวนี้ ชาร์จไปก่อน คือส่วนใหญ่ผมจะเน้นชาร์จกับโจมตีไม่เน้นป้องกันไม่ตายหรอก ดูเลเวลกับการชนะทางไว้ด้วย เอาประมาณนี้ แล้วก็ป้องกันหนึ่ง ที่เหลือชาร์จ สามอะโช ป้องกันหนึ่ง แล้วก็ชาร์จอีกสอง โอเค ขอเธอ อย่าทำฉันตาย อู้ไม่ตายโจ้ เตรียมตัววาระสุดท้ายของมัน ถ้าไม่ตายอะโช เอ้ยยังไม่ท่าไม่ตายสิ ถ้าไม่ตายมันต้อง7กับ8ถึงจะได้ถ้าไม่ตาย <laughs> ถ้าไม่ตาย คือผมเพิ่งเห็นแค่ท่าไม่ตายของตัวเดียวนะ ตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบมาก็คือท่าไม้ตายของตัวกินเนื้อ ก็คือตัวไดโนเสาร์พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้ที่เลเวลสูงสุดสำหรับผมแล้ว เนี่ย แค่ร่างเดียวมันก็สามารถวิวัฒนาการร่างและเหลืออีก10เลเวล และเหลืออีกตัวนี้อีกหนึ่งตัว ก็จะสามารถ นี่ได้ นี่มันคืออะไร ก็คือสามารถรวม DNA ได้นะ ซึ่งรวม DNA เนี่ยมันจะเป็นแบบเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้เวลาตัวนี้เอ้ยโยอย่าพึ่งมันต้องอยู่ตรงกลาง ตัวแรกต้องเป็นตัวกินพืชนะ กินพืช ตัวที่สองกิน ไม่ใช่กินพืชโอ้นี่ ตัวนี้โอ้ยโอ้ยทำไมมันกดไม่ได้กดสิ กด มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันกดไม่ค่อยได้เลย เกมมันค่อนข้างที่จะแหลก ตัวต่อไปต้องกินเนื้อ ตัวต่อไปนี่ ตามนี้เลยนะ <laughs> คือหลังจากที่ผมได้เห็นแล้วเนี่ย ผมไม่ได้จัดมั่วเป็นตัวที่เก่งที่สุดของผมนะ ผมแบบจัดเป็นแบบชนะธาตุอะไรอย่างเงี้ยเลย อันนี้ 24 กับอีก โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้นะ เพราะว่ามัน เอ้ย ผมต้องโจมตีสองครั้ง ไม่สองสิ สาม โดนโจมตีสอง เต็มแม็กเลย นี่ ชนะแล้ว ฮะ ไม่ดูการชนะธาตุแล้ว แต่ตอนนี้ผมแพ้ ลาก่อนทุกคน บาย อะจบ โอ้ย เกมแหลก โอ้ มันหมดเวลาสำหรับผมเล่น ขออีก 2 นาที ได้แค่อีก 1 นาที ดาเมจ 90 อ่ะ สอง แล้วก็ชาร์จหนึ่ง <laughs> ถึงแม้ว่าดาเมจเรา 90 เราก็เอาสอง ตอนนี้ผมแพ้ธาตุ 30 โอ๊ะ แพ้ธาตุผมก็ยังชนะ เริ่มงง <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้เลย ตอนนี้ผมเต็มแม็ก หนึ่งเหรอ เออ ฉันโจมตีแกแค่สองครั้งแกก็ตายแล้ว <laughs> สะใจ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย